เล่นกับน้อง
เออเย็นจัง
<laughs> นั่งเล่นกับน้องไปแล้ว
เออเย็นกัน เอาเขาเขาเขา เขา เขาคืออะไรอ่ะ
ถือป้าย
เขาป้ายมันนั่งมือมือ
เงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาเขาบอกเงี้ย
เรากินไหม ไม่กินอ่ะ
<laughs>
ผมน้องเดี๋ยวไปกินกินให้น้องหลายแย่งไปของแย่งไปของอันนี้
อันนั้นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง
เนาะ
มีฝา
มันไม่บัน
อยู่ เนี่ย
เรื่องกินมันเหมือนเนี่ย ดูไปฉีดขี้หูเลย ดูดิ
<laughs> ขี้หูเยอะ
ก็เป็นไร ไม่